เมื่อชายคนหนึ่งต้องการที่จะสร้างสวนสนุกที่เต็มไปด้วยความสุขให้แก่ผู้คน โดยการนำเอาสัตว์จากยุคดึกดำบรรพ์กลับมา เพื่อให้ทุกคนนั้นได้สัมผัสถึงตัวของพวกมันจริงๆ มากกว่าจะเป็นเพียงภาพวาดและเศษหินที่ไม่สามารถขยับได้ แต่ใครจะไปคิดว่าสิ่งที่เขาหวนคิดและลงมือทำนั้นจะกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล วันนี้ทางเราจะพามาย้อนความทรงจำถึงสถานที่อัศจรรย์ที่เปรียบเสมือนสวนสนุกของใครหลายๆคนในวัยเด็ก เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ คอมิก และอนิเมะ ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น หรือถ้าผมออกเสียงตัวไหนผิดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านใดพร้อมแล้ว ก็เชิญเข้ามากับ Jurassic Park
Doctor Grant, my dear Doctor Sattler, welcome to Jurassic Park.
ก่อนจะเข้าเนื้อหาเรามารู้จักกับภาพยนตร์และตัวผู้กำกับกันครับ Jurassic Park เป็นภาพยนตร์แนว American Science Fiction Adventure ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม กำกับโดย Steven Spielberg ที่ทางตัวผู้กำกับเองก็มีผลงานต่างๆมากมายจนได้รับฉายา The Wizard of Hollywood ที่ตัวของเขาได้ทำการดัดแปลงภาพยนตร์ดังกล่าวจากนิยายในชื่อเดียวกันทำให้พวกสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้ได้ออกมาสู่สายตาผู้คนอย่างพวกเรา ในส่วนนิยายเขียนโดย ไมเคิล ไครตัน ภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นก่อนที่นิยายจะได้รับการตีพิมพ์ และทางคุณไมเคิลได้รับการว่าจ้างให้เขียนบทภาพยนตร์ที่ตัดเนื้อเรื่องทางนิยายออกไป ทางสปีลเบิร์กได้จ้างหุ่นเชิดของ Stan Winston Studio และทำงานร่วมกับ Industrial Light and Magic เพื่อพัฒนา ซี จี ไอ ที่ล้ำสมัยเพื่อถ่ายทอดไดโนเสาร์พวกนี้ออกมา ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดย แซม เนียล เจฟ โกลบลัม ลอร่า เดิร์น และริชาร์ด แอตเทนโบโร และเมื่อตัวภาพยนตร์ได้ออกฉายก็ทำให้ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี จนทำให้มีภาคต่ออื่นๆตามออกมาในภายหลัง สำหรับผมแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับชมในวัยเด็ก ที่บอกได้เลยว่าดูบ่อยมาก ถึงขนาดที่ดูวนไปหลายรอบ กินข้าวตอนเด็กก็ยังเปิดดู เหมือนกับกำลังได้ไปสวนสนุก สำหรับครั้งนี้ทางผมจะพาไปรู้จักกับ park แห่งนี้ ไปพร้อมกับไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆ ที่ได้ปรากฏตัวออกมา โดยทางผมจะทำการแบ่งเป็น part เอาไว้ โดยจะเริ่มที่ Jurassic Park ก่อน Jurassic Park เป็นสวนสนุกที่คล้ายกับสวนสัตว์ซาฟารีที่สร้างขึ้นโดย InGen บนเกาะอิสลานูบลา ซึ่งเป็นเกาะห่างไกลนอกชายฝั่งตะวันตกของประเทศคอสตาริกา สวนสนุกแห่งนี้มีไดโนเสาร์เป็นหัวใจหลัก ซึ่งจะถูกโคลนในสถานที่พิเศษบนเกาะอิสลาโซนาที่อยู่ใกล้เคียงและนำมาไว้ที่ park แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะมีแผนเปิดให้บริการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่ก็ต้องถูกทิ้งหลังจากเหตุการณ์เลวร้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งในระหว่างนั้นมีความผิดปกติหลายอย่างภายในพื้นที่กักกัน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายรายที่เข้ามายังเกาะแห่งนี้ เดิมที park มีแผนจะเปิดเป็นแฟรนไชส์ โดยจะเปิดเป็นสวนสนุกในเครือบนเกาะแห่งหนึ่งใกล้กับยุโรป ซึ่งอยู่ที่ไหนสักแห่งในหมู่เกาะอาโซเรส ซึ่งจะเป็นที่อยู่อาศัยของไดโนเสาร์และสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์อื่นๆ ที่อยู่ในรายชื่อของ InGen park แห่งนี้มีกำหนดเปิดให้บริการพร้อมกับทัวร์ไดโนเสาร์ ส่วนเครื่องเล่น สถานที่ท่องเที่ยว โรงแรม ศูนย์การค้า และร้านอาหารอื่นๆ มีกำหนดเปิดให้บริการภายในวันที่ หกถึงสิบสอง เดือน หลังจากสวนสนุกเปิดให้บริการ ซึ่งน่าจะเกิดจากความล่าช้าในการพัฒนา park หลังจากเหตุการณ์ที่ไดโนเสาร์ได้หลุดออกมา ก็ทำให้ park นั้นถูกทิ้งร้าง แม้ว่าจะได้รับการสร้างขึ้นใหม่อีกครั้ง ในอีกกว่าทศวรรษต่อมา ด้วยการเปิดตัวเป็น Jurassic World ในปี สองพันห้า ก็ตาม แม้ว่าจะถูกบังคับให้ปิดตัวลงเช่นกัน หลังจากเหตุการณ์เลวร้ายอีกครั้งในปี สองพันสิบห้า สุดท้ายก็ถูกทำลายจากเหตุการณ์ภูเขาไฟซีโบปะทุขึ้นในปี สองพันสิบแปด และก็เป็นการสิ้นสุดสวนสนุกไดโนเสาร์แห่งนี้เช่นกัน เรามาดูในส่วนการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวกันดีกว่าครับ เครื่องเล่นใน Jurassic Park ถูกสร้างขึ้นเป็นเฟสๆ ในช่วงเหตุการณ์ใน Jurassic Park มีการสร้างเพียงทัวร์เท่านั้น ในส่วนเครื่องเล่นได้มีการวางแผนจะสร้างเสร็จเมื่อ park เปิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คือเฟสที่หนึ่ง ส่วนเฟสที่สอง คือเครื่องเล่นอื่นๆ ที่อาจจะเสร็จสมบูรณ์และเปิดให้ในภายหลัง ณ ช่วงเวลาที่เกิดเหตุ หรือในช่วงวางแผนพัฒนา park ในตอนนั้นจะไม่มีถนน สะพานรถยนต์ หรือสะพานคนเดินเท้า ที่เชื่อมกับเกาะแผ่นดินใหญ่ รวมถึงสนามบิน ไม่มีบริการรถประจำทางหรือรถราง ซึ่งทำให้ประสบปัญหาใหญ่ในแง่ของจำนวนผู้เข้าพักในอนาคต ในระหว่างเหตุการณ์ใน Jurassic Park มีเพียงทัวร์เท่านั้นที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมในเวลานั้น หน้าจอคอมพิวเตอร์จะแสดงให้เห็นว่ารั้วไดโนเสาร์ทั้งหมดตั้งอยู่ในภาคตะวันออกกลางของเกาะ ความจริงแล้วผมกะว่าจะพาไปดูแลบก่อน แต่ว่าเรามาเริ่มจากอะไรเบาๆกันก่อนดีกว่า โดยจะเริ่มจากการสำรวจจากภายนอกแล้วค่อยเข้าไปด้านใน ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว รัดเข็มขัดและเริ่มออกทัวร์กันได้ Park Drive นี่คือจุดท่องเที่ยวหลักของอุทยาน มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Park Drive และมักจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทัวร์เกาะ หรือ Safari Adventure โดยจะเป็นรถ Ford Explorer ไฟฟ้าที่ดัดแปลงมา ซึ่งจะนำพวกท่านเยี่ยมชมกรงไดโนเสาร์แต่ละแห่ง ด้วยทัวร์แบบไม่ต้องเดิน โดยรถดังกล่าวจะเคลื่อนที่ตามเส้นทางที่กำหนดไว้เป็นวงรอบ ซึ่งจะเริ่มต้นและสิ้นสุดที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทางตะวันตกของเกาะ ภายในรถยังมีเสียง ซี ดี รอม ที่ใช้บรรยายทัวร์เป็นเสียงของริชาร์ด ไคลี นอกจากนี้ยังมีระบบอินเตอร์คอมสำหรับการสื่อสารระหว่างรถ รวมถึงการสื่อสารกับห้องควบคุม ทัวร์จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อรถผ่านประตูหลักของ Jurassic Park Dilophosaurus Paddock จะเป็นจุดแรกของทัวร์ โดยจุดนี้จะมีไดโลโฟซอรัสอยู่ เจ็ด ตัว ถึงแม้ว่าในภาพยนตร์เราจะเห็นแค่ไม่กี่ตัวก็ตาม เดิมที่จุดนี้จะมี Jurassic River Ride ผ่านมาด้วย แต่ก็ถูกยกเลิกไป เนื่องจากพวกมันได้พ่นพิษใส่เครื่องเล่นดังกล่าวอยู่ตลอดเวลา แถมสถานที่แห่งนี้ยังตั้งใกล้กับถนนสายหลักที่จะไปยังท่าเรือฝั่งตะวันออก โดยสถานที่แห่งนี้ถูกระบุว่าสร้างได้แย่มาก เนื่องจากพื้นที่ถูกล้อมรอบด้วยพุ่มไม้หนาทึบ ทำให้มองเห็นไดโลโฟซอรัสที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางพุ่มไม้ได้ยาก และยังทำให้พวกมันได้เปรียบเมื่อล่าเหยื่อ สำหรับนักท่องเที่ยวคงต้องเพ่งสายตาดู แต่ก็ไม่น่าจะรอดโดยพฤติกรรมของมันที่ไม่เป็นมิตรเอาเสียเลย ในส่วนต่อมาจะเป็นของไทแรโนซอรัส เป็นสถานที่ที่ปรากฏอยู่ในทั้งนิยายและภาพยนตร์ สถานที่ดังกล่าวถูกสร้างขึ้นเพื่อเลี้ยงไทแรโนซอรัสสองตัว แม้ว่าจะมีเพียงตัวเดียวในนั้นก่อนที่ปาร์คจะพังลง เดิมทีกรงนี้ถูกวางแผนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของปาร์ค แถมในเหตุการณ์ยังเป็นสถานที่แห่งแรกที่พัง ภายในนั้นจะมีคูน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ทีเร็กซ์ข้ามไป รวมถึงลิฟต์ขนอาหารสำหรับขนแพะขึ้นไปยังด้านบน โดยขนาดของพื้นที่นี้จะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในภาพยนตร์ นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของห้องน้ำไทแรโนซอรัสอีกด้วย ซึ่งถูกทำลายโดยเล็กซี่ ทั้งนิยายและภาพยนตร์พื้นที่ดังกล่าวนี้ล้อมรอบไปด้วยป่าทึบ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นที่กำบังเพื่อให้เล็กซี่ซ่อนตัวอยู่ได้ในขณะที่คอยล่าเหยื่อหรือหาอาหาร พื้นที่นี้จะตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะอิสลานูบา จะอยู่ตรงกลางข้างๆกับไทรเซราทอปส์และเวโรซิแรปเตอร์ ในส่วนพื้นที่ต่อมาจะเป็นของไทรเซราทอปส์ ในพื้นที่นี้จะมีไทรเซราทอปส์ฝูงหนึ่ง ซึ่งมีตัวเมียตัวใหญ่ที่มีชื่อว่าเลดี้มาร์กาเร็ต โดยที่กรงนี้จะมีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ทำให้พวกมันสร้างสังคมได้ดี และยังมีพื้นที่สำหรับพวกตัวเล็กได้เจริญเติบโต รอเวลาปล่อยเข้าไปในฝูง สถานที่ดังกล่าวยังอยู่ติดกับอาคารบำรุงรักษาไทรเซราทอปส์ในเกือบทุกภาคต่อของซีรีส์ Jurassic Park และยังอยู่ใกล้กับกรงของไทแรโนซอรัส ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าพวกมันอาศัยอยู่ร่วมกันตามธรรมชาติ ในส่วนพื้นที่ต่อมาคือบาคิโอซอรัส ปรากฏอยู่ตรงกลางของเกาะ แถมพื้นที่นี้ยังมีสัตว์ตัวอื่นๆอาศัยอยู่ร่วมด้วย นั่นก็คือพาราซอโรโลฟัสฝูงหนึ่ง บาคิโอ เอนโคลส สถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นสำหรับ Jurassic Park เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของบาคิโอซอรัส และพาราซอโรโลฟัส ซึ่งเป็นแฮโดซอร์ พื้นที่ดังกล่าวส่วนใหญ่เป็นทุ่งหญ้าโล่งที่มีต้นไม้และทะเลสาบ บาคิโอซอรัส Enclosure เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกที่ทีมรับรองได้เห็น และทุกคนต่างก็ต้องตกตะลึง เมื่อได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์ หลังจากนั้นพวกเขาจึงออกเดินทางไปยังศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก่อนจะเริ่มทัวร์ Jurassic Park หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในกรงก็สามารถหลบหนีได้ หลังจากที่เดนิสได้ทำลายรั้วรักษาความปลอดภัย บาคิโอซอรัส Enclosure มีแนวโน้มสูงที่จะถูกทำลายโดยทีมทำความสะอาดหลังจากเหตุการณ์ของอิสลาโนวาในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสาม หรือระหว่างการก่อสร้าง Jurassic World Gallimimus Enclosure เป็นพื้นที่ปิดล้อมที่ใหญ่ที่สุดของ Jurassic Park ซึ่งน่าจะเกิดจากที่ตัวของพวกมันอพยพและแยกฝูงกัน พื้นที่ดังกล่าวจะมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ และมีต้นไม้ล้อมรอบ คาดว่ามีแกลิไมมัสประมาณ สิบแปด ตัวอยู่ภายในพื้นที่ปิดล้อมนี้ ในส่วนพื้นที่ต่อมาคือแรปเตอร์ ระหว่างเหตุการณ์ใน Jurassic Park พวกนกนักล่าทุกตัวจะถูกขังไว้ในกรงเล็กๆ ใกล้กับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และดูแคบกว่ากรงอื่นๆ อินเจนได้ขนย้ายสัตว์นักล่า แปด ตัวเข้าไปในกรง โดยเจ้าบิ๊กวันก่อปัญหาใหญ่ และฆ่าพวกที่อ่อนแอกว่าไป หก ตัว นอกจากนี้ตัวของมันยังสั่งให้นักล่าอีก สอง ตัวโจมตีรั้ว เมื่อผู้ให้อาหารมาถึง และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงได้มีการให้อาหารจากด้านบนด้วยเครน ในฉากหนึ่ง ดอกเตอร์แกรนท์และเด็กๆค้นพบรังไดโนเสาร์บนลำต้นไม้ แฟนๆบางคนคิดว่าฉากนี้เกิดขึ้นในรังของแรปเตอร์ ซึ่งสามารถสังเกตได้จากรอยเท้าของสัตว์ขนาดเล็กที่ออกจากรัง ตอนนี้ทัวร์ของเราก็ได้วนรอบเรียบร้อยแล้ว งั้นเรามาดูส่วนด้านในกันดีกว่า ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว Jurassic Park เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ใจกลางของปาร์ค มีส่วนต่างๆคล้ายกับปาร์คปกติ โดยสถานที่แห่งนี้ถูกก่อตั้งโดยมหาเศรษฐีอย่างจอห์นแฮมมอนด์ ผู้ก่อตั้งอินเจน บนเกาะอิสลานูบา ใกล้กับคอสตาริกา ศูนย์แห่งนี้มีธีมเกี่ยวกับไดโนเสาร์ และตั้งใจให้เป็นศูนย์กลางกิจกรรมหลักสำหรับแขกที่มาเยี่ยมชมปาร์คแห่งนี้ เรามาเริ่มดูตั้งแต่ภายนอกกันครับ ภายนอกอาคารสร้างด้วยคอนกรีตตกแต่งที่โค้งเว้า มีใบไม้ประดับตกแต่งทั้งสองด้าน และถูกแบ่งครึ่งโดยบันไดที่นำขึ้นไปยังประตูทางเข้าหลัก มีการแกะสลักฟอสซิลไดโนเสาร์จำลองประดับตกแต่งรอบประตู มีหน้าต่างสีดำสูง หก บาน ข้างละ สาม บาน ทอดยาวไปตามแนวหน้าอาคาร เพื่อให้สอดคล้องกับธีมรีชีวิตแบบเขตร้อน ด้านบนจะเป็นหลังคามุงจากสไตล์กระท่อมติกกี้ โดยจะมีหลังคาที่มีขนาดใหญ่สุดอยู่ตรงกลางที่ดูเด่นสะดุดตา ในส่วนด้านบนยังมีราวกั้น ซึ่งดูเหมือนจะใช้สำหรับจุดชมวิว ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจะแยกจากทัวร์ไม่ได้เนื่องจากโรงจอดรถหลักตั้งอยู่ในชั้นใต้ดิน โดยที่รถจะออกจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจากทางด้านซ้าย นอกจากนี้ยังมีต้นไม้ในป่าฝนที่เขียวชอุ่มล้อมรอบพร้อมกับบ่อชมวิว และไม้ประดับอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้พื้นที่นี้ดูเด่นสะดุดตาสำหรับแขกที่ได้เข้ามาเยือนสถานที่แห่งนี้ ในส่วนภายในจะต้องเริ่มที่โถงทางเข้าหลักที่นำไปสู่ส่วนต่างๆของอาคาร มีบันไดนำไปสู่ทางเดินระเบียง และเหนือบันไดนั้นจะมีหน้าต่างกระจกที่นำแสงเข้ามาในโถง ตรงกลางโถงจะมีโครงกระดูกไดโนเสาร์จำลองคุณภาพระดับพิพิธภัณฑ์ สอง ชิ้น ชิ้นหนึ่งจะเป็นไทแรนโนซอรัสเล็ก และอีกชิ้นจะเป็นซอโรพอดอาลาโมซอรัส แขวนด้วยสายเคเบิลในท่าต่อสู้ โถงนี้สร้างด้วยหินปูน โดยมีขอบเป็นไม้ และปูพื้นด้วยหินอ่อนสีดำ ที่ด้านหลังของห้องจะมีภาพวาดยาวบนผนังที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์ในถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ นอกจากนี้ในส่วนด้านหลังยังนำไปสู่ร้านอาหารและร้านขายของที่ระลึกอีกด้วย มีป้ายแบนเนอร์ที่เขียนข้อความว่า When Dinosaur Ruled the Earth แขวนอยู่ตรงกลางโถง ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เห็นในพื้นที่ด้านหลัง ซึ่งขยายใหญ่และพิมพ์ลงบนหน้าต่างโปร่งใสนั้น แท้จริงแล้วเป็นภาพวาดจำนวน สาม ภาพ วาดโดย ดัก เฮนเดอร์สัน จิตรกรแนวธรรมชาตินิยมที่มีชื่อเสียง โดยเป็นภาพชีวิตในยุคจูราสสิก โดยที่ภาพหนึ่งเป็นแกริไมมัส และอีกภาพเป็นกลุ่มของบาคิโอซอรัส ขออนุญาตเสริมให้นะครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังขาวดำในบริเวณห้องรับประทานอาหารหลังบุฟเฟ่นั้น แท้จริงแล้วเป็นภาพวาดที่อ้างอิงจากภาพเกรนิกาของปิกัสโซที่ถูกแทนที่ด้วยไดโนเสาร์ที่อยู่ตามสถานที่ของพวกมัน ในห้องต่อมาคือห้องรับประทานอาหารสำหรับบุคคลสำคัญ หรือ วี ไอ พี มีไว้สำหรับบุคคลสำคัญต่อปาร์ค เช่นทีมประเมินผล โดยมีโต๊ะยาวสีดำอยู่ตรงกลาง พร้อมเก้าอี้ และยังมีการแสดงภาพสไลด์โชว์ของสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคต เช่น Jurassic Park ยุโรป Showcase Theater คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใน Jurassic Park มีตัวแอนิเมชันอย่าง มิสเตอร์ ดี เอ็น เอ ที่จะรับหน้าที่บรรยายว่า นักพันธุศาสตร์ของ Jurassic Park สร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาได้อย่างไร หลังจากทัวร์เสร็จสิ้น ผู้คนจะขึ้นรถและเข้าชมนิทรรศการไดโนเสาร์ของเกาะนี้ทันที Cretaceous Cafe Les Gigantes เอาจริงๆแล้วมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ผมออกเสียงฝรั่งเศสไม่ได้ เดี๋ยวใครออกเป็นก็พิมพ์บอกได้นะครับ เป็นชื่อร้านอาหารที่ปรากฏอยู่ในสื่อของ Jurassic Park ร้านอาหารเหล่านี้ตั้งอยู่บนเกาะอิสลานูบา และมักให้บริการอาหารและเครื่องดื่มแก่นักท่องเที่ยวทั่วไปในปาร์ค แต่ในฉบับนิยาย ร้านอาหารแห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้น เนื่องจากเหตุการณ์ใน Jurassic Park แต่ในภาพยนตร์ได้มีการสร้างขึ้น โดยที่ร้านจะตั้งอยู่ในศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และเปิดให้บริการเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ในนิยายยังมีการเสริมอีกว่า ร้านอาหารดังกล่าวจะเป็นร้านอาหารระดับ สาม ดาวสำหรับปาร์ค มีรายงานว่าการก่อสร้างจะเริ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เกิดขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ได้มีการเตรียมการโดยได้เลือก อเรน ริชาร์ด ซึ่งเป็นเชฟชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงระดับโลก จะมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าเชฟของร้านอาหารแห่งนี้ ห้องครัว ในส่วนห้องครัวจะอยู่ในศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และอยู่ติดกับ Cretaceous Cafe อเลนฮันโด และเชฟคนอื่นๆจะทำงานในบริเวณนี้ เพื่อเตรียมอาหารให้สำหรับแขกที่เข้ามา ภายในครัวจะมีอุปกรณ์ทำอาหารทุกชนิด มีประตูที่เปิดโดยใช้ที่จับไม่เหมือนประตูร้านอาหารส่วนใหญ่ที่สามารถผลักเปิดได้ง่ายๆ เหมือนที่เราเห็นในภาพยนตร์ นอกจากนี้ครัวดังกล่าวยังได้ปรากฏใน Jurassic World Camp Cretaceous อีกด้วย ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ หก เดือนหลังจาก Jurassic World ในปี สองพันสิบห้า โดยที่เด็กๆที่อยู่บนเกาะอิสลานูบาได้ซ่อนตัวอยู่ในครัวจากสกอร์เปียนเล็ก พื้นที่ดังกล่าวได้รับความเสียหายระหว่างการไล่ล่าและถูกทำลายในเวลาต่อมา Gallimimus Gift Shop ร้านขายของที่ระลึก เป็นสถานที่ภายในศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่จำหน่ายของที่ระลึก ชุดนอน แก้วน้ำ หนังสือและอื่นๆอีกมากมาย ร้านขายของที่ระลึกนี้จะตั้งอยู่ติดกับ Cretaceous Cafe ในนิยายยังมีการเสริมอีกว่ามีขนมแท่งและหมากฝรั่งวางขายอยู่ด้วย Control Room เป็นห้องภายในศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ห้องนี้อยู่ติดกับห้องทดลอง ซึ่งเป็นห้องที่ใช้ฟักไข่และเก็บตัวอ่อน มีประตูอยู่สองบาน บานหนึ่งเป็นทางเข้าสู่ห้องทดลอง ซึ่งเป็นที่ทำงานของนักวิทยาศาสตร์จาก Jurassic Park และอีกหนึ่งบานเป็นทางเข้าสู่บังเกอร์ฉุกเฉิน จะถูกใช้โดยพวกอลัน ในส่วนภายในจะเป็นห้องที่กว้างขวาง มีโต๊ะหลายตัว แต่ละโต๊ะมีคอมพิวเตอร์ประมาณ สาม เครื่อง ส่วนใหญ่จะเป็นคอมพิวเตอร์ซิลิคอนกราฟิก หรือ Mac นอกจากนี้ห้องควบคุมยังเป็นที่ตั้งของเครื่อง Unix เอส จี ไอ หลายเครื่อง รวมถึงคอมพิวเตอร์ Thinking Machine ซี เอ็ม ไฟว์ ขนาดตู้เย็นอีก แปด เครื่อง ซึ่งใช้สำหรับคำนวณตัวเลขสำหรับนักพันธุศาสตร์ เครื่องทั้งหมดสร้างเครือข่ายที่จัดตั้งขึ้นโดย Integrated Computer System Incorporated และอนุญาตให้ Mac โต้ตอบกับเครื่อง Unix ได้ คอมพิวเตอร์ให้การทำงานอัตโนมัติ เพียงพอที่จะทำให้ทั้งปาร์คทำงานได้โดยใช้พนักงานเพียงเล็กน้อยนานถึง สาม วัน มีจอฉายที่จะแสดงข้อมูลสำคัญสำหรับเจ้าหน้าที่ เช่น เมื่อผู้เยี่ยมชมออกจากรถ จอจะแสดงภาพรวมของรถทันที ในส่วนพนักงานก็จะมีเลอาโน เดนิส เนดรี นักวิทยาศาสตร์บางส่วน และโรเบิร์ต มัลดูน Genetics Lab Isla Nublar Laboratory ตั้งอยู่ในศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เป็นสถานที่เพาะพันธุ์และเลี้ยงไดโนเสาร์ตั้งแต่ยังเป็นทารก ห้องปฏิบัติการแห่งนี้เคยเป็นเรือนเพาะชำที่เคที่และเจอรี่ฮาร์ดิงเคยทำงานอยู่ ห้องปฏิบัติการแห่งนี้มีไข่ไดโนเสาร์เรียงกันเป็นแถว และถูกเลี้ยงไว้ในสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุมอุณหภูมิคล้ายกับในยุคจูราสสิก ห้องปฏิบัติการเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการ showcase ก่อนการทัวร์ชมปาร์คอีกด้วย Genetics Lab เป็นห้องเดี่ยวที่ใช้สำหรับกระบวนการดัดแปลงพันธุกรรมที่ผลิตไดโนเสาร์ ภายในห้องมีคอมพิวเตอร์ เครื่องทำความเย็น เครื่องเก็บตัวอ่อน เครื่องฟักไข่ และอุปกรณ์ห้องปฏิบัติการอื่นๆ ห้องปลอดเชื้อนี้ถูกแยกกักกันด้วยเครื่องระบายอากาศ เพื่อลดการปนเปื้อนจากภายนอก ห้องนี้ยังสามารถมองเห็นได้จากห้องฉายภาพยนตร์ และจัดแสดงให้ผู้เยี่ยมชมสามารถชมตัวอ่อนที่ถูกเก็บไว้ในห้องพิเศษที่แยกออกจากห้องอื่นๆ ของห้องปฏิบัติการอีกด้วย ในส่วนโรงเพาะพันธุ์เป็นส่วนหนึ่งของ Jurassic Park ที่อยู่ใต้การดูแลของนักวิทยาศาสตร์ และอยู่ติดกับห้องปฏิบัติการด้านพันธุกรรม ที่นี่เป็นที่ที่ไข่ได้รับการผสมพันธุ์แล้ว ซึ่งไข่ส่วนใหญ่จะเป็นนกกระจอกเทศ ถูกวางไว้ในพื้นที่ฟักไข่ และรักษาอุณหภูมิให้อบอุ่น เพื่อให้ฟักออกมา จอห์นแฮมมอนด์เป็นผู้นำกลุ่ม วี ไอ พี และพบกับดอกเตอร์เฮนรี่วู ทันทีที่เวโลซิแรปเตอร์ตัวอ่อนได้ฟักออกมาจากไข่ โดยจะมีเครื่อง Mitsubishi Move Master อาร์ วี เอ็ม ทู ได้รับการตั้งโปรแกรมให้หมุนไข่โดยอัตโนมัติ และทำให้ไข่นิ่ง ในขณะที่เริ่มฟัก มีการวางมอสไว้รอบๆไข่เพื่อกักเก็บทั้งความร้อนและความชื้น เพื่อช่วยในกระบวนการฟักไข่อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีไข่ที่ปรากฏให้เราเห็นและถูกเรียงตามหมายเลข โดยมีไข่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟองต่อโต๊ะ ซึ่งรวมถึง สเต็ก สี่ห้าแปดทับสอง หรือสเตโกซอรัส ทริก สามเก้าศูนย์ทับสี่ หรือไทรเซราทอปส์ และ เอ็กซ์ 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 ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง หรือซอรูลัส ในส่วนต่อมาคือห้องเก็บความเย็น เป็นห้องที่ใช้เก็บตัวอ่อนไดโนเสาร์ ห้องนี้ตั้งอยู่ในศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเช่นกัน ห้องเก็บความเย็นจะแยกจากห้องปฏิบัติการหลัก ด้วยห้องปรับอากาศสำหรับฆ่าเชื้อ ตัวอ่อนไดโนเสาร์น่าจะเป็นตัวอ่อนในยุคแรกๆ มีเซลล์อยู่ไม่กี่ร้อยเซลล์ โดยที่ไดโนเสาร์เหล่านี้จะถูกโคลนโดยใช้ ดี เอ็น เอ โบราณจากยุงที่ติดอยู่ในอำพัน ตามรายงานของกลุ่ม Dinosaur Protection Group หลักฐานที่ได้มาในระหว่างการเคลียร์พื้นที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ชี้ให้เห็นว่าท่อที่หุ้มฉนวนซึ่งถ่ายโอนไนโตรเจนเหลวไปยังหน่วยจัดเก็บตัวอ่อนนั้นถูกตัดขาดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเรื่อง นอกจากนี้ยังพบซากรถและศพของเดนิส แต่กระป๋องยังคงสูญหายไปอีกกว่า สอง ทศวรรษ เรามาดูรายชื่อตัวอ่อนไดโนเสาร์ที่พบเห็นในห้องเก็บความเย็นกันดีกว่าครับ บาคิโอซอรัส ไดโลโฟซอรัส โพเซราโตซอรัส ติดป้ายกำกับ พี อาร์ แกลิไมมัส ติดป้ายกำกับ จี เอ ไทแรนโนซอรัสเล็ก ติดป้าย ที อาร์ เวโลซิแรปเตอร์ ติดป้ายว่า วี อาร์ สเตโกซอรัส ติดป้าย เอส ที แมทิคาแอนโทซอรัส ติดป้าย เอ็ม ที ไทเซราทอป มีป้ายกำกับ ที ซี เอ็ม บี โอ ที่ไม่รู้จัก มีฉลากว่า บี เอ และ ซี เอส มีการเดากันว่าอาจจะเป็นของ เบริโอนิกส์ และคอมซอกนาทัส ในส่วนต่อมาคือ Emergency Bunker คือห้องที่อยู่ใต้ห้องปฏิบัติการ ซึ่งสามารถเข้าถึงได้ในกรณีฉุกเฉิน เช่นเหตุการณ์ใน Jurassic Park บังเกอร์ฉุกเฉินจะอยู่ลึกลงไปในพื้นดินประมาณ สิบ ฟุต และสามารถเข้าได้จากภายนอก หรือภายในจากห้องควบคุม โรงรถเป็นที่เก็บรักษารถยนต์ มีรถยนต์ Land Cruiser เป็นของ Toyota Land Cruiser รุ่นสั่งทำพิเศษ อย่างน้อยประมาณ สิบสี่ คัน จอดอยู่ในโรงรถ และมีจี๊ปสองคันจอดอยู่ด้วย งั้นเรามาดูในส่วนของไดโนเสาร์ที่ InGen คิดจะโคลนนิ่งกันมาดีกว่าครับ โดยไดโนเสาร์และสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์อื่นๆ ที่ InGen Cloning จะมีแผนนำมาจัดแสดงที่ Jurassic Park ในอนาคต นี่คือรายชื่อสัตว์ทั้งหมดที่อาจปรากฏตัวในสวนสนุกระหว่างเหตุการณ์ใน Jurassic Park หนึ่ง บาคิโอซอรัส มีจำนวนทั้งหมด หก ตัว คอมซอกนาทัส ทั้งหมด ยี่สิบแปด ตัว ไดโลโฟซอรัส ทั้งหมด ห้า ตัว กาลิไมมัส ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว เฮเรลาซอรัส สี่ ตัว เป็น เอ็ม บริโอ เพิ่มเติม มีลำดับจีโนมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะถูกทำลาย พาราซอโรโลฟัส สิบห้า ตัว ไทเซราทอปส์ สาม ตัว ไทแรนโนซอรัสเล็ก หนึ่ง ตัว และมีแผนจะเพิ่มอีก หนึ่ง ตัว เวโลซิแรปเตอร์ แปด ตัว แต่ทั้งหมดถูกฆ่าไปตั้งแต่ต้นภาพยนตร์ภาคแรก ยกเว้น สาม ตัวที่เห็นในภาพยนตร์ และนี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่วางแผนไว้ ตามข้อมูลของ Dinosaur Protection Group สิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์เหล่านี้มีลำดับ ดี เอ็น เอ ของจีโนมที่สมบูรณ์ก่อนที่เหตุการณ์เกาะของอิสลานูบาจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะหมายความได้ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถูกวางแผนให้ไปอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคต ตำแหน่งที่แน่นอนของ ดี เอ็น เอ ที่พวกมันถูกสกัดออกมายังคงเป็นปริศนา อาจเกิดขึ้นบนเกาะอิสลานูบาหรืออิสลาซอนา นอกจากนี้ยังมีการสังเกตว่า อินเจนได้ทำการจัดลำดับ ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์บางสายพันธุ์บนไซต์ บี สำเร็จแล้ว จนในที่สุดสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถูกจัดแสดงใน Jurassic World โดยที่พวกมันนั้นสามารถแบ่งได้เป็น สอง ประเภท โดยที่ประเภทแรกมีการจัดลำดับ ดี เอ็น เอ เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในระหว่างการจัดเตรียม เรามาดูในส่วนที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันครับ ไดโนเสาร์เหล่านี้มีลำดับ ดี เอ็น เอ เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีแนวโน้มสูงว่าจะถูกนำไปจัดแสดงต่อสาธารณชนที่ Jurassic Park อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Jurassic Park และพายุเฮอริเคนคาริซาทำให้แผนการดังกล่าวต้องยุติลงอย่างถาวร แต่ก็สามารถสังเกตได้ว่าไดโนเสาร์เหล่านี้อยู่บนเกาะอิสลาซอนนาในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ โดยเรามาเริ่มที่ คาโนทอรัส จำนวน สอง ตัว มาเมคิซอรัส จำนวน สี่ ตัว เอนมอนโทซอรัส จำนวน สี่ ตัว ไมโครเซราตัส จำนวน ยี่สิบสอง ตัว แพคิเซฟาโลซอรัส จำนวน เก้า ตัว โพเซราโทซอรัส มีการวางแผนจะขยายคอกที่นูบา แต่ เอ็มบริโอ ทั้งหมดถูกทำลายไปแล้ว เทอราโนดอน ทั้งหมด สิบ ตัว สเตโกซอรัส ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ต่อมาคือพวกที่อยู่ในระหว่างการรอ เดิมทีมีแผนที่จะจัดแสดงไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์อื่นๆ ที่ Jurassic Park แต่แผนดังกล่าวถูกระงับลงจากเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และพายุเฮอริเคน อย่างไรก็ตาม ในที่สุด Masrani Corporation ก็สามารถสร้างสวนสนุกของตัวเองที่ InGen เริ่มดำเนินการในช่วงปี สองพัน ให้เสร็จสิ้นได้ ซึ่งก็คือ Jurassic World โดยพวกที่ปรากฏก็จะมี อัลโลซอรัส จีโนมเสร็จสมบูรณ์อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แองคิโลซอรัส จีโนมเสร็จสมบูรณ์อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะพาโตซอรัส จีโนมเสร็จสมบูรณ์อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โคลิโทซอรัส จีโนมเสร็จสมบูรณ์อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไดมาโฟดอน จีโนมเสร็จสมบูรณ์อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยูโอโพเซฟาลัส จีโนมเสร็จสมบูรณ์อยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เมทิอาแคนโทซอรัส จีโนมเสร็จสมบูรณ์อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พาคิฮิโนซอรัส จีโนมเสร็จสมบูรณ์อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เซกิซอรัส จีโนมเสร็จสมบูรณ์อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และซูโคไมมัส จีโนมเสร็จสมบูรณ์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับทัวร์ในครั้งนี้ก็ขอจบลงไปก่อน แล้วคลิปต่อไปทางเราจะพาไปยังเกาะอีกแห่งที่ได้ปรากฏออกมาใน The Lost World Jurassic Park และนี่ก็คือ Jurassic Park เป็นไงกันบ้างครับสำหรับหยุดในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา สนุกกันไหม ส่วนตัวผมก็ได้ไปผจญภัยรับลมหนาวจากทางภาคเหนือมา พร้อมกับหยุดฉลองวันเกิดให้กับตัวผมเองด้วย แล้วทุกคนเป็นไงกันบ้าง มีความสุขกันไหม ที่ได้ใช้เวลากับครอบครัว จริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้มีแผนจะทำ Jurassic Park เลย จนได้กลับไปที่บ้านแล้วพบเจอเข้ากับแผ่นซีดี Jurassic Park ทั้ง สาม ภาค เลยกลับมาดูอีกครั้ง ก็ยังทำให้รู้สึกตื่นเต้นกับมันเหมือนเดิม เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังสนุกไม่เปลี่ยนแปลง และยังเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ผมชอบมากอีกด้วยสำหรับคลิปนี้ชอบ Jurassic Park กันไหมครับ หรือคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่ช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ